คือเรื่องบอย ฉัตรชัยเนี่ยผมว่าในมุมมองเมื่อวานที่น้องๆพูดกันมันก็ ถูกต้องอ่ะ
ครับ
คือสมมติเรามองไม่ต้องสมมุติอ่ะมันคือเรื่องจริงอ่ะคือวันนี้ในมุมของนายจ้างคือ บีจี ปทุม
ครับ
นะครับเขาก็คงมองว่าการพูดไม่ว่าจะจริง
ครับ
หรือไม่จริง
อืม
แต่เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรตามสัญญาที่มีการเซ็นกันไว้เพราะเป็นการพูดถึงเรื่องของสโมสรซึ่งในสัญญานักเตะเนี่ยจริงๆทุกทีมเขาระบุนะ
อืม ครับ
เขามีเลยว่าห้ามให้สัมภาษณ์หรือแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นเชิงใดก็ตามแล้วถ้าสโมสรเกิดภาพที่เสียหายคือในช่วง timing ของการพูดฉัตรชัยเนี่ยผมเห็นใจน้องอย่างหนึ่งนะคือผมว่าคลิปตีสี่เนี่ยเราต้องพูดแบบลูกผู้ชายเลยผมดูไม่ทันคือ TikTok มันจะหายไป
อ่า
ถ้าไม่ใช่เจ้าตัว
เรายิ่งตีสี่เนี่ยมันยิ่งไม่มีคนแบบดูเยอะขนาดนั้น
ใช่คือผมเลยไม่รู้ว่าที่เอาข่าวมาเนี่ยโอเคจากตรงไหนก็ตามเนี่ยนะครับคือคุณได้เรียบเรียงประเด็นเนี่ยผมเชื่อนะว่าฉัตรชัยตอบคอมเมนต์เหมือนเราสองคนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นการจับประเด็นตรงนี้มาต่อตรงนี้
ครับ อ่า
นึกออกไหมแล้วมันเลยกลายว่าเนื้อหามันอาจจะดูแรงไปหน่อยหรือเปล่า
ที่สำคัญนะอีกวันดันเป็นข่าวของเทกูอีกมันก็เลยแบบกลายเป็นเรื่องแดงขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ มันเป็น timing ที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเอาตามหลักการเนี่ยผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นหลักการที่ทั่วโลกเขาทำ
ครับใช่ครับ
ก็ตอนที่โรนัลโดไปสัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนเนี่ย
อืม
คือ
สโมสรก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ก็ยกเลิกเลย
ยกเลิกสัญญาเหมือนกัน
นะครับซึ่งของโรนัลโดเนี่ยมันอีกชั้นหนึ่งคือเพียร์สมอร์แกนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชอบแมนยูแล้วและตัวโรนัลโดเนี่ยคือเขาก็ห่างการคืออะไรป่ะเพราะโรนัลโดเนี่ย
ครับ เรา จะหาเรื่องออกเหมือนกัน
มันต้องการเกมเพื่อหาเรื่องออกอันนี้พูดตามตรงเพราะอันนี้มันเป็นข่าวเมืองนอกเราพูดได้
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยมันคนละชั้นกัน
อืม
มันอีกเรื่องนึงแต่ของบอยเนี่ยคือเขาพูดด้วยความหวังดีแหละแต่ในมุมของสิ่งที่บอยต้องรับในฐานะลูกจ้าง
อืมเพิ่ม ครับ
ตามสัญญามันมีเขาก็ต้องโดนยกเลิก
คือก็มันเป็นตามกฎเป็นตามธรรมชาตินะ
ตามธรรมชาติซึ่งสโมสรจะไม่ยกเลิกก็ได้หักเงินเดือนก็ได้
ครับ
หรือว่าอาจจะ มาปรับสัญญาลดสัญญาเขาก็ต้องยินยอมหมดเป็นสิ่งที่ผมว่าน้องรับได้
อืม ครับ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมล่ะก็รับผิดชอบกับคำพูดไปกับการโดนยกเลิกสัญญาซึ่งโอเคมันก็เสียหายเหมือนกันเพราะว่าบอยเซ็นกับ BG ยาวถึง3ปีคราวนี้มีอีกหนึ่งเรื่องในฐานะนายจ้างเดี๋ยวคนด่าบอกโอ้โหไม่ใจเลย
ครับ
เขาไม่ใจได้ไงเขาก็จ่ายเงินเดือนครบตามสัญญานะ
อืมครับ
เขายกเลิกอ่ะผมถามว่าเขาได้เงินก้อนไปเนี่ยแล้วคุณไปด่าเขาเนี่ยไอพีไปเมื่อกี้เนี่ยผมถามเลยอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างนะคุณจ่ายเงินแทนฉัตรชัยไหมล่ะหรือแม้แต่ที่คุณบอกกันเนี่ยขอ
ครับ
EP 3หน่อยขอนั่นหน่อยผมถามเลยเถอะวันนี้บอยเขาโดนยกเลิกสัญญาไอ้ข้อความพวกนี้หายไปไหนวะคุณชดเชยให้น้องมันได้ไหม
ครับ
ถูกไหมโอเคในมุมนี้สโมสรบอกเขาไปต่อไม่ได้แต่เขาไม่ได้แบบเขาสามารถยกเลิกแล้วเขาสามารถเรียกค่าเสียหายจากฉัตรชัยก็ได้นะ
ใช่ครับ
ถ้าเขามองผู้ที่เสื่อมเสียสโมสรแต่เขาไม่นะเขาก็คือชดเชยให้ตามสัญญาส่วนประจวบเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องมารยาทยืมมาเมื่อสโมสรหลักยกเลิกเขาต้องยกเลิกตามหมดแล้วมันเป็นโมฆะส่วนเขาจะไปคุยต่อไหมเนี่ยจริงๆเขาคุยเพื่อต่อได้เลยแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นทางมารยาทมากกว่าว่าเขายืมตัวกันมาแล้วก็จริงๆมันช่วยเหลือกันมาเยอะ
อืม ครับ ครับ
นะครับเขาก็อาจจะแบบว่าปล่อยตรงนั้นไว้ก่อน
อืม
ปล่อยตรงนั้นไว้ก่อนส่วนบอยเนี่ยผมให้กำลังใจน้อง
ครับ
ผมว่าประตูเป็นบอยด้วยประสบการณ์ความเก๋าดีกรีทีมชาติโอเคในช่วงปลายๆยังมีทีมสนใจ
อืม เล่นได้ทุกทีมอยู่แล้วไทยลีกวันตอนนี้ช่วงเนี้ยเกือบทุกทีมเอางี้ดีกว่า
เล่นได้ทุกทีม แต่ว่าต้องดูด้วยว่า บอยจะรับเงื่อนไขกับทีมไหน
ครับ
นะครับ
แต่ว่าในอย่างที่บอกว่าจนจบฤดูกาลเนี้ยถ้าจะลงเล่นก็คือได้แค่พีทีประจวบเท่านั้นเพราะว่า ตลาดในการลงทะเบียนยังไม่เปิดนะตามหลักฟุตบอลสากลปกติเลย
ใช่ใช่ใช่ คือผมคุยกับน้องเนี่ยไม่ต้องไปปิดบังกันหรอกน้องก็พูดมาแบบลูกผู้ชายบอกพี่ เราพูดไปโอเคถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นแต่ในเมื่อมันผิดกฎของสโมสรและสโมสรมองว่ามันไม่สมควรผมต้องรับผิดชอบ
ครับ อืม ครับ
ก็คือการที่เขาให้ยกเลิกมันก็คือแฟร์กับทั้งสองฝ่ายเพราะว่า อย่างที่บอกบอยไม่ให้โดนเอาเปรียบนะเพราะสุดท้ายนี่คือเขาก็ได้เงินชดเชย
ครับ
นะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องพูดกันแบบแฟร์ๆในฐานะนายจ้างกับลูกจ้างถูกไหม
อืม
มันก็เหมือนกับที่เราเอาความรู้สึกเราฟังตามเนี่ย
ครับ
ว่าถ้าเราทำแบบนี้กับบริษัทอะ เราก็ต้องมีสิทธิ์โดนเหมือนกัน
ครับ
นะครับเท่านั้นเองครับไม่ได้มีอะไรส่วนสโมสรต่อไปของบอยมีแน่นอนเลข2ได้เห็นอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐสปอร์ตนะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ